แทนแทนแทนเจอกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ปุณเอาเสื้อช่างรุ่นนี้มาให้ดูกัน งานเพิ่งเข้า นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง อ่ะผู้ช่วยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้เขาขยับกล้องให้ เสียดายเมื่อกี้รีวิวงานสปาไปไม่มีคนขยับกล้องให้ อ่า ตัวนี้นะคะ แต่งานช่างอ่ะอาจจะต้องไม่ขยับกล้องเนาะ เพราะว่าปุณ ไม่ลองใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ เป็นงานไซส์ M รุ่นนี้งานช่างไซส์ M อกเขาจะประมาณ สามสิบแปด นิ้วเนาะ เอ่อสายวัดนะคะ สายวัด รบกวนคุณเอาสายวัดมาให้หน่อย อ่า นี่ค่ะ สีกรมท่าขลิบเทา ผ้าคอมทวิลนะคะ จะบอกว่าเนื้อผ้านิ่มมาก อันนี้ด้านหลังไม่มีแถบสะท้อนแสงนะคะเอ่อกรณีเย็บแถบสะท้อนแสงสั่งเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดค่าใช้จ่ายกัน ก่อนสั่งซื้อเนาะ สวยมากอะค่ะ รุ่นนี้จะบอกว่ารอบรอบนี้ครั้งแรกเลยที่ปุณนำนำเข้ามาเพราะพอดีลูกค้าสั่งมาหลายแบบเลยรุ่นนี้ สายเวท <laughs> สายวัดมาแล้วค่ะ คู่มือประจำตัวช่าง ปุณอยากจะวัดวัดอกให้ลูกค้าอีกรอบนึง เพราะว่างานเวลาปุณปุณ รีวิวอ่ะจะไม่ค่อยได้วัดอกให้ลูกค้าใหม่สักเท่าไหร่เนาะ อ่า M โอ้ M รุ่นนี้อกประมาณสี่สิบ สี่สิบได้ นะคะ อ๋อก็ถูก เพราะว่างานงานช่างโดยปกติงานนำเข้าอ่ะอกเขาจะเล็กกว่างานไทยสองนิ้วเนาะอย่างงานไทยอ่ะ S จะอกสี่สิบเอ่ออันนี้ M อกสี่สิบ S เขาจะสามสิบแปดนะคะ อ่ะขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง สีเขียวค่ะวันนี้ background พอดีปุณทำห้องรีวิวใหม่ เนาะ โอเค อ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดสินค้ากันต่อ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแถบเย็บแถบสะท้อนแสงเนาะแถบสะท้อนแสงด้านหน้ารุ่นนี้เขาจะแบบเย็บแถบเล็กเนาะส่วนใหญ่อะที่ผ่านมาสายวัดบน โทษนะคะ ที่ผ่านมาโดยปกติแถบสะท้อนแสงอะเขาจะแบบหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยอันนี้อะเดี๋ยวปุณวัดให้น่าจะเป็น โอ๊ยปกติอาจจะหนึ่งเซนอันนี้จะเป็น อันนี้หนึ่งเซนปกติ เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้หนึ่งเซนค่ะปกติอะส่วนใหญ่จะเป็นสองสองเซนหรือว่า อ่า ส่วนใหญ่อาจจะเป็นสองสองเซนแหละ เดี๋ยวคุณขอวัดโดยไซส์ปกอ่าปกติจะเป็นสองสองเซนเนาะ เดี๋ยวปุณให้ดู เปรียบเทียบว่างาน งานปกติอะแถบสะท้อนแสงเขาจะใหญ่ใหญ่ประมาณนี้โดยส่วนใหญ่เสื้อช่างเนาะเดี๋ยวปุณรุ่นนี้เดี๋ยวปุณรีวิวรีวิวไว้ในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันรุ่นนี้จริงๆเคยรีวิวแสนไอ้แขนยาวไปแล้วเนาะแต่วันนี้แขนสั้นเข้ามาเดี๋ยวรีวิวเก็บไว้ให้ลูกค้า ดู อ่าตรงนี้กระเป๋ากระเป๋ามีแต่งดีไซน์นิดนึงเนาะมี มีคลิปเทาให้เห็นไหมคะ อ่าให้ดูใกล้ๆแล้ว ตรงสาบเสื้อก็จะเป็นซิป ซิปหน้ามองมองไม่ชัดเลยคุณพลรินทร์ อ่า ประมาณนี้อ่าอันนี้ชัดคุณยื่นให้ดูใกล้ๆเนาะ อ่าโอเค มี มีคนเชียร์อยู่ข้างๆค่ะ <laughs> อ่าเนาะ โอเคเดี๋ยว เรามารูดซิปกันดูดีกว่านะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมกระดุมแป๊กให้นะคะด้านล่างซิปเดี๋ยวปุณรูดให้ดู ด้านในงานช่างจะไม่มีซับในนะคะปุณจำได้ก่อนหน้านี้มีลูกค้าถามว่าเสื้อช่างคุณปุณมีซับในหรือเปล่าถ้าอย่างเป็นงานที่มีซับในอ่ะต้องแนะนำเป็นงานงานแจ็คเก็ตเนาะตัวนั้นอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นเสื้อช่างเสื้อช็อปอ่ะ การการเก็บริมนะคะมันจะมีกุ้นกุ้นริมไม่ได้โพ้งริมเหมือนงานบ้านเราย้ำนะคะตัวนี้มันจะแบบนี้มันจะเป็นงานนำเข้าเนาะเพราะฉะนั้นการเก็บริมเขาจะไม่โพ้งริมเหมือนบ้านเรามันจะเป็นงานเหมือนพวกงานสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีเก็บริม ประมาณนี้นะคะกุ้นเขาเรียกกุ้นริมเนาะ อ่ากุ้นริมหมดเลย